โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ และวันนี้นะครับเราอยู่กับเว็บไซต์หาเงินออนไลน์อีกแล้วนะครับพอดูซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้นะครับใครที่สมัครครั้งแรกรับไปเลยนะครับ สามพัน บาทแบบฟรีๆนะครับพอดูและใครที่สนใจอยากสมัครอยากเล่นนะครับพอดูก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์นะครับคนดูสามารถกดลิงก์เข้าไปแล้วไปสมัครและรับเงินแบบฟรีๆได้เลยครับคนดูและวันนี้นะครับผมมียอดอยู่ในเว็บไซต์ตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทซึ่งยอดตรงนี้นะครับผมจะมาทำการถอนเนาะเพราะว่าเว็บไซต์ตัวนี้ถอนขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเป็นเว็บไซต์แนวลงทุนครับคนดูซึ่งผมก็ได้ทำการลงทุนอยู่นะครับคนดูและตอนนี้มันมีการอัปเดตให้ลงทุนในราคา สองพัน บาทนะครับคนดูราคา สองพัน บาทเนี่ยมันอัปเดตมาแค่ หนึ่งพัน เครื่องนะครับตอนนี้มีคนเช่าไปแล้วนะครับแปดร้อยกว่าเครื่องนะครับคนดูเหลือแค่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเครื่องตรงนี้นะครับคนดูก็คือราคา สองพัน บาทเนี่ยรายได้รายวันเราจะได้อยู่วันละแปดสิบบาทนะครับคนดูเราจะคืนทุนภายใน ยี่สิบสาม วันครับคนดูก็คือรายได้รายวันวันละแปดสิบเนี่ยเราก็รับไปคือผมลงทุนอยู่นะคนดูนะเว็บไซต์ตัวนี้ผมลงทุนในราคา หนึ่งพัน บาทครับราคา หนึ่งพัน บาทผมจะได้รายได้รายวันวันละสี่สิบบาทนะครับคนดูก็คือตอนนี้คือผมรายได้รวมก็สี่ร้อยสี่สิบบาทและขาดแค่หกร้อยกว่าบาทผมก็จะคืนทุนละเพราะว่าผมลงทุนไปสักพักหนึ่งแล้วและลูกทีมผมก็ลงทุนจากเว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็จำนวน สี่คนนะครับคนดูก็คือเขาลงทุนในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับคนดูเห็นปะถ้าเราแนะนำเพื่อนเนี่ย ครบเนี่ยครบเจ็ดคนตรงนี้ผมเราก็จะได้ได้รายได้ตรงนี้อีกนะคนดูนะเห็นปะรายได้จากเว็บไซต์ตัวนี้มันมีรายได้เยอะมากนะครับหนึ่งเลยคือการลงทุนสองคือการแนะนำเพื่อนนะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับคนดูใครที่อยากลงทุนก็สามารถมาลงทุนได้ซึ่งผมแนะนำตัวลงทุนเลยนะครับตัวมาใหม่เนี่ยแหละครับราคา สองพัน บาทแล้วก็ไอ้ตัวนี้ครับราคา หนึ่งพัน บาทรายได้รายวันวันละสี่สิบบาทเนี่ยที่ผมแนะนำเนาะมานะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนเนาะวิธีการถอนก็ง่ายๆกดเข้าไปตรงคำว่าถอนนะครับเว็บไซต์ตัวนี้ถอนขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยบาท แล้วมียอดหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทถอนให้หมดเลยครับคนดูหลังจากนั้นเราก็เข้าตรงนี้ครับกดเข้าไปตรงเลขบวกตรงนี้ปุ๊บนะครับหลังจากนั้นกดเข้าไปตรงคลังรูปภาพนะครับรูปภาพก็หา คิว อาร์ code ของเรา คิว อาร์ code บัญชีธนาคารของเรานั่นแหละครับคนดู หลังจากนั้นแล้วปุ๊บนะครับเราก็กดเลือกนะครับ แล้วก็กดถอนไปเลยครับและวิธีการถอนนะครับคนดูถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับเวลาการถอนวันจันทร์หาวันศุกร์เวลาเก้าโมงหาห้าโมงเย็นและก็หักค่าธรรมเนียม สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถอนหนึ่งร้อยหักสิบบาทครับผมถอนหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทมันก็จะหัก สิบเก้าบาทจุดสอง สตางค์นะครับจะเหลือถึงผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทอ่ะไม่ต้องรอครับกดถอนเงินไปเลยครับใส่รหัสของเรารหัสที่เราตั้งนะครับใครที่ตั้งไม่เป็นนะครับคลิปสอนการตั้งรหัสก็อยู่ตรงใต้ description กดเข้าไปแล้วไปดูได้นะจ๊ะอ่ะกดยืนยันปุ๊บนะครับมันก็จะทำการหักเงินของเราเห็นป่ะเขาดูเหลือศูนย์บาทนะครับไปดูบันทึกการถอนนะครับบันทึกการถอนเว็บไซต์ตัวนี้ก็ถอนเยอะครับ สอง สี่ หก เจ็ดครั้งแล้วที่ผมถอนมานะครับเว็บไซต์ตัวนี้เห็นป่ะก็ โอเคอยู่ ซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเวลาที่ผมถอนนะครับไม่ถึง ห้า นาทีสักครั้งครับเงินเข้าเร็วมากครับเวลาถอนนะครับซึ่งมาดูกันวันนี้นะครับมันจะเข้าตอนไหนนะครับโอเคครับคนดูและใครที่อยากเติมเพื่อทำการลงทุนก็กดเข้าไปตรงคำว่าเติมเงินเลยนะครับคนดูเว็บไซต์ตัวนี้เติมขั้นต่ำสองร้อยบาทกดเข้าไปจำนวนที่เราต้องการเติมกดขั้นตอนต่อไปแล้วก็เข้าแอปธนาคารสแกนตรงนี้ใส่จำนวนสองร้อยบาทแล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์เราตรงนี้เลขบัญชีเราตรงนี้แล้วก็สลิปการโอนตรงนี้แล้วก็กดแจ้งเพื่อฝากเงินนะครับเงินเข้าไม่ถึงสามนาทีครับเว็บไซต์ตัวนี้ผมเคยเติมและลงทุนอยู่นะครับคนดูก็ประมาณนี้เนาะก็เป็นสายลงทุนนะครับถึงจะได้เร็วนะครับถึงจะมีเงินถอนแบบผมนะครับผมก็สามวันถอนครั้งสามวันถอนครั้งใครที่อยากลงทุนก็สามารถลงทุนได้เว็บไซต์ตัวนี้นะครับมีการรับรองมีกรมพัฒนาสินค้านะครับมีใบรับรองเซ็นอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็มีที่อยู่ให้ด้วยนะครับคนดูก็นี่เลยที่อยู่ของเขานะครับตำบลป่าแดดนะครับอำเภอเชียงใหม่นะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีเลขที่มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อมีข้อมูลนะครับเยอะแยะมากมายนะครับใครที่สนใจก็สามารถมาจัดได้ครับคนดูก็จะคร่าวๆก็จะประมาณนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่สวัสดีครับ